ค่ะตอนนี้เราก็สิขัวงาค่ะพี่น้อง เม็ดงาของเราตั้งกระทะขึ้น ค่ะขัวเพราะให้เขาเป็นสีแดง โอ้แม่น สีทอง สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิมาเฮ็ดขนมหวานค่ะสิเฮ็ดคองแคงค่ะ คองแคงสีขาวค่ะ ค่ะได้เตรียมไว้ก็มีแป้งค่ะก็ประมาณอ่าหนึ่งถ้วยน้อยเนาะค่ะเฮาสิเอาผสมลงใส่น้ำร้อนค่ะแล้วก็สิคนค่ะ ค่ะส่วนนี้ก็เป็นน้ำกะทิเฮาค่ะเฮาใส่กะทิกระป๋องเนาะกระป๋องน้อย น้ำตาลตามสมควรเลยค่ะใส่เกลือใบเตยเนาะค่ะเนาะ ค่ะอันนี้เฮาก็คั่วเรียบร้อยแล้วงาเฮาค่ะก็เป็นแป้งมันสำปะหลังค่ะ แป้งมันสำปะหลังเนาะค่ะเนาะค่ะในเฮาก็เอาจะเอาตัวนี้ลงไป ไปต้มก่อนค่ะ กะทิเฮา อืม อันนี้ต้มน้ำไว้ค่ะพี่น้องเดี๋ยว ปิดก่อน ค่ะเอ่อเฮาก็ใส่เกลือลงไปค่ะ ใส่ใบเตยใส่เกลือ พอสมควรเนาะค่ะเนาะ ค่ะเพราะน้ำตาลเขาละลายก็ใส่ได้แล้วค่ะ ค่ะตอนนี้เฮาก็สิมานวดแป้งเขาค่ะ น้ำร้อนค่ะพี่น้องใส่ลงไปค่ะ ค่อยๆหยอดค่ะ ค่อยๆหยอดแล้วก็ อ่าคนๆค่ะ ค่ะเราก็สิใส่ให้เขาพอดีค่ะถ้าเกิดว่ามันแหลวไปเราก็เติมแป้งค่ะ อันแห้งไปเราก็เติมน้ำนิดหน่อยจนว่ามันสิพอดีค่ะพี่น้อง แล้วก็เอาใส่ไม้ไม้พายคน เพราะว่ามันสิร้อนมือค่ะคนจนว่าเขาเย็นเนาะค่ะเนาะ เขาจังเอา โอ้นี่ต้มมันนี่ไว้อยู่อืมไปละ ค่ะหลังจากนี้แล้ว ที่รู้สึกว่าเขา เขาเป็นเหนียวตุตะตุตะอยู่แสดงว่าเขาแล้วไปจักน้อย เขาเอาแป้งเตรียมไว้ค่ะเตรียมไว้ค่ะ ถ้าใส่ให้เขาพอดีเนาะ คนไปอีก ค่ะพอเขาเริ่มเย็นแล้วเขาก็ใส่มือนวดค่ะ คันผู้ใดสิเฮ็ดเป็นสองสีสามสีก็เติม เติมสีลงไปค่ะพี่น้องสีผสมอาหารหรือว่าเป็นสีจากธรรมชาติเนาะเป็น แบบใบเตยหรือว่าเป็นแบบ ดอกอัญชันหรือว่าเป็นน้ำเฮลซ์บลูบอยก็ได้ค่ะ จากเอ่อบลูเบอรี่สีบลูเบอรี่ ใส่น้ำต้มน้ำน้ำน้ำต้มค่ะ ใช้น้ำต้มหรือว่าหยอดลงไปในในแป้งก็ได้ค่ะ แต่ว่ามื้อนี้เฮาเฮ็ดแต่สีขาว เนี่ยค่ะเฮาต้องอ่าสเปรย์แป้งไว้ค่ะ ถ้าเป็นแป้งนวล เนาะค่ะเนาะ แป้งนี่ต้องแบบว่าบ่ เฮาบ่ใส่หมดทีเดียวเฮาต้องสเปรย์ไว้เสมอการทำงานเกี่ยวกับแป้งเนาะค่ะเนาะ ค่ะถ้ามันแหลวไปก็ใส่ใส่แป้งลงไปอีก ค่ะแล้วก็นวดนวดนวดแล้วค่ะ นี่ก็ยังแหลวอยู่ค่ะพี่น้อง แล้วเราสิแกะแป้งใส่อีกค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็สิมาเฮ็ดเป็นโตค่ะ เอาเขียงเราก็เอา มาทาแป้งนวลทา ค่ะนี่ก็เป็นจานสำหรับเฮาเฮาเฮ็ดเป็นโตแล้วเฮาสิใส่จานไว้ เนาะค่ะเนาะอ่ะดึงออกมาหนึ่งก้อนก่อน ปั้นปั้นให้เขาแบบว่า เป็น ยาวๆ ค่ะ แล้วเขาก็เป็นก้อน แล้วจะเอาส้อมมา ค่ะพอได้แล้วเราก็ เอาส้อมวางไว้แบบนี้ค่ะ เราวางลงไป เรากดลงไปค่ะกดลงไป ส้อมนี่ก็อาจสิต้องใส่แป้งนำก็ได้ค่ะ ต่อกดไปแบบนี้ค่ะ ให้เขาเป็นตัวแบบ ตัวคองแคงแล้วก็ใส่ไว้ในจานที่มีแป้งนวลอยู่เนาะนะคะ นี่ ผู้ใดเฮ็ดขายก็เฮ็ดหลายๆสีเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดง่ายค่ะ คองแคงง่ายที่สุดแล้วค่ะคองแคง โอเคเราจะทำไปให้เสร็จแล้วค่ะ ถ้าใครอยากได้ตัวเล็กกว่าก็ทำลูกเล็กกว่าเนาะ นะคะ ค่ะ หนึ่งชั่วโมงครึ่ง ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆตอนนี้เราก็จะเอาลงไปต้มจ้า ต้มน้ำร้อนไว้ ค่อยๆลงไปเดี๋ยวน้ำมันกระเด็นเนาะ ค่ะเขาก็เอาลงพอประมาณแหละค่ะ อันนี้เขามันมาหลายค่ะเขาเอาลงไปเทีเดียว พอเขาสุกเขาก็จะลอยโตขึ้นมาค่ะ แล้วก็เอาไปใส่น้ำเย็น ไอ้น้ำกะทิเขาก็อยู่ข้างๆกันเนาะ ค่ะ ตอนนี้เขาก็ลอยตัวขึ้นมาแล้วค่ะ ตัวเขาเป็นสีใสก็จัดว่าเขาสุกแล้วเนาะ เดี๋ยวเขาก็สิย้ายไปใส่น้ำเย็นค่ะ ค่ะก็ค่อยคนเขาจักหน่อยเนาะ ค่ะ เขาสุกแล้วเดี๋ยวเราย้ายไปใส่น้ำเย็น โอเค โอเคค่ะ น้ำเย็นเราก็เตรียมไว้ข้างๆกันนี่แหละ คองแคงขาวค่ะพี่น้อง มันอยากได้สีแดงก็เอาหาเป็นสีมาใส่ค่ะ สีผสมอาหารหรือว่าเป็นสีตามผลไม้สีแดงเนาะ สีแดงก็เป็นสีอะไรอะ สตรอเบอรี่ บลูเบอรี่ เรดเบอรี่ หรือว่าเอาเป็นน้ำเฮลซ์บลูบอยก็ได้ค่ะ นี่ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะกรองค่ะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ คองแคงของเรา จะเห็นว่าเขามีโตใสงามค่ะ หลังจากที่เขาสุกแล้ว ค่ะ ตอนนี้เขาก็จะมาตักเสิร์ฟเลยค่ะพี่น้อง ตักเสิร์ฟเลย สีขาวเขาก็งามอีกแบบหนึ่งค่ะ ค่ะอันนี้คือ น้ำกะทิของเรา ใส่ใบเตยลงไปเยอะๆนะคะ ถ้าใครมีใบเตยเยอะ มันจะหอมอร่อย นะคะ แล้วก็ราดด้วยงานะคะ นี่คืองาของเราค่ะ นะคะ นี่ค่ะ นี่ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ได้หนึ่งถ้วยแล้วค่ะ ยี่สิบบาทค่ะ เป็นยังไงคะ น่าอร่อยไหมค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ ลองมาทำดูทำไม่ยากเลยค่ะ ค่ะ เจอกันใหม่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย